สวัสดีค่ะ วันนี้ จะลองไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ วันนี้เรามาที่ บ้านสวนริมธารค่ะ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้ กาแฟมื้อเช้าค่ะ ทีแรกก็อยากจะถ่ายบรรยากาศ ของที่พักแล้วก็ บรรยากาศภายในบ้านสวนริมธารให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ว่ายังไม่ได้ เก็บภาพอะไรมากมายค่ะ จิบกาแฟตอนเช้าก่อนนะคะ อันนี้บรรยากาศ บนที่ บรรยากาศที่ จิบกาแฟ ซึ่งจะอยู่สูงกว่าริมธาร ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเคยมาที่บ้านสวนริมธารกันบ้างคะ ที่อำเภอภูผาม่านค่ะ ถ้าใครเคยมานี่จะรู้ว่าบรรยากาศดีมาก ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย สามารถ เล่นน้ำแล้วก็ทานอาหารไปด้วยได้เลยค่ะ เมื่อคืนก็พักในเต็นท์กันค่ะ จิบกาแฟกันหรือยังคะ ถ้ายังก็เดี๋ยวมาจิบกาแฟตอนเช้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต สายตาสั้นนิดนึง สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ใครเคยมาบ้านสวนริมธารบ้างคะ อยู่อำเภอภูผาม่านค่ะ ตอนนี้หน้าหนาว อากาศกำลังดีเลยค่ะ คล้ายๆกับ อากาศคล้ายๆกับ ภาคเหนือตอนล่างนะคะ เป็นอำเภอที่ ไม่เหมือนอำเภออื่นๆในจังหวัดขอนแก่น มีความแตกต่างกัน มาก แล้วก็ บรรยากาศเนี่ยมันมี เทือกเขาเขาเรียกภูนะคะ แถวนี้เขาเรียกกันว่าภู ถ้าเป็นทางภาคเหนือเขาจะเรียกดอยใช่ไหมคะ แต่ทางอีสานทางจังหวัดเลยทางชัยภูมิเนี่ยก็จะเรียกภู ก็เลยตรงนี้ก็เลยเรียกว่าภูผาม่าน ก็แสดงว่าเป็นอำเภอที่มีภูเล็กๆเตี้ยๆไม่สูงมากเหมือนกับทางเชียงใหม่ทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือเนี่ย เขาจะเรียกดอยนะคะ ทีนี้ภูที่เนี่ยก็คือ ไม่สูงมาก แต่คำว่าไม่สูงมากเนี่ยถามว่าสวยไหม สวยนะคะ รูปร่างเนี่ยสวยมาก สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะคะ คุณสัญชาตญาณ สวัสดีครับ ทานกาแฟหรือยังคะ นี่กำลังทานกาแฟอยู่เลยค่ะ เป็นมื้อเช้านะคะ ออกจากเต็นท์มาไปอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันก็ช่วงประมาณใกล้ๆ6 โมงเช้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็มา ถ่ายบรรยากาศรอบๆ แต่เดี๋ยวจะเอาลงในคลิปของทางช่องอีกทีนึงนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ค่ะกำลังดื่มเหมือนกันนะคะ คุณสัญชาตญาณ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ ทานกาแฟให้อร่อยนะคะ มาชมบรรยากาศที่ภูผาม่านกันค่ะ เมื่อกี้เล่าถึง เรื่องภูกับดอยใช่ไหมคะ ภูที่เนี่ยค่ะ ภูผาม่านเนี่ย ภูเขาของภูผาม่านเนี่ย จะเป็นภูเขาไม่สูงมาก แต่ว่ารูปทรงเนี่ยสวยงาม แบบเป็นฉากหลังที่แบบเราใช้ถ่ายภาพถ่ายอะไรได้สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลงภาพให้ดูในช่วงที่ ลงเป็นคลิปนะคะ ตอนนี้เรามาทานอาหารทานกาแฟตอนเช้าก่อนค่ะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ร้าน เขาเรียกอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะเนี่ย บ้านสวนริมธารค่ะ เมื่อวานนี้มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ บรรยากาศดีมาก คือ บ้านสวนริมธารเนี่ยจะอยู่ ติดธารน้ำ แล้วธารน้ำเนี่ยเป็นน้ำผุดนะคะ เพื่อนๆรู้จักน้ำผุดไหมคะ คือมันจะผุดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติจากดินนะคะ จะว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับ เป็นน้ำแร่ทางภาคเหนือค่ะ น้ำภาคเหนือนี่คือเขาเรียกน้ำพุร้อนใช่ไหมคะ แต่อันนี้น้ำผุดออกมาจากดิน น้ำพุร้อนกับน้ำผุดออกมาจากดินเนี่ย ถามว่าเหมือนกันไหม คือน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่สูงไม่มาก บางที่ก็สูงมากนะคะ ลงไปแช่ไปลงไปอะไรไม่ได้ แต่บางที่ก็อุณหภูมิพอเหมาะที่จะลงไปแช่ แต่น้ำผุดเนี่ยก็คือผุดขึ้นมาจากดินเหมือนกันกับน้ำพุร้อนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิจะไม่สูง อุณหภูมิจะไม่มาก ก็กำลังดีค่ะ ไม่ถือว่าเย็นมากเกินไป เมื่อวานนี้ก็ลงไปเล่นมา ก็คือเหมือนกับเราได้อาบน้ำแร่ทางภาคเหนือนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นวารีบำบัด คือมันผุดมาออกมาเองตามธรรมชาติอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ ไปฝากเพื่อนๆในคลิปนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดู ทีนี้ก็จะ เล่าเรื่องของอำเภอภูผาม่านนะคะ ที่มันแตกต่างจากอำเภออื่นๆของจังหวัดขอนแก่น ถ้าเรามาทางภาคอีสานเนี่ยอำเภอขอนแก่นเนี่ย อำเภอขอนแก่นเนี่ย เดี๋ยวขอปัด ดูความเห็น โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ ก็เพิ่งเริ่มไลฟ์สดเป็นครั้งแรก <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยกันด้วยนะคะ อำเภอภูผาม่านในจังหวัดขอนแก่นแตกต่างยังไง กับอำเภออื่นๆ อำเภออื่นๆเนี่ยเราเข้าไปเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศทางภาคอีสานปกติอะค่ะ เราจะมองภาพเหมือน ทางภาคอีสานโดยทั่วไปที่เราเคยไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ ก็เป็นวัดเป็นอะไรปกติ แต่ในอำเภอภูผาม่านเนี่ย เขาจะมีเทือกเขา ให้เราเห็นได้ชัดเลย ก็คือแต่จะเป็นเทือกเขาไม่สูง แต่ค่อนข้างจะ มีเทือกเขาเยอะกว่าในอำเภออื่นๆ และที่สำคัญ รูปทรงของ ภูต่างๆเนี่ย เป็นรูปทรงที่สวยงาม เขาถึงตั้งชื่ออำเภอว่าภู ขึ้นต้นคำว่าภูนะคะ แล้วก็ ภูผาม่านก็คือเป็นอำเภอที่มีภูมีภูเขานั่นแหละค่ะ เมื่อวานนี้เราไปไหนกันบ้าง เมื่อวานนี้นะคะ เราไปที่ถ้ำภูตาหลอ แล้วก็สระมรกต เพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าไป search ดูใน YouTube ในอะไรก่อนก็ได้นะคะว่า เป็นยังไง แต่เมื่อวานนี้ที่เราเข้าไปมาก็คือสระมรกตเนี่ยสวยมากจริงๆ คือเป็นมันสระมรกตเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากการที่ ทางราชการเนี่ย ให้สัมปทานกับ เอกชน ทำเหมืองหินค่ะ ก็คือ หินเนี่ยเขาก็ระเบิดหินเอาไป ใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ทีนี้ในส่วนที่เขาระเบิดหิน เสร็จแล้วเนี่ยคือไม่ได้ระเบิดแล้ว แต่ว่าถามว่าเหมืองนี่ยังทำอยู่ไหมยังทำอยู่ค่ะ แต่ว่าในส่วนที่เขาไม่ได้ทำแล้วเนี่ย คือ ก็จะมีน้ำมาขัง อยู่ในเหมืองนั้นนะคะ แล้วระดับน้ำที่สูงอ่ะ มันอาจจะมีผลทำให้เกิดเป็น ให้น้ำที่ขังอยู่เนี่ย มีสีสันที่ ไม่เหมือนกับธรรมชาติทั่วไป ถามว่าความลึกระดับไหน ก็เรียกว่าเหมืองนี่ลึกขนาดที่ว่าตอนที่น้ำยังไม่มาขังตอนที่เขายังทำเหมืองอยู่อะค่ะ มองลงไปเนี่ยก็คือเห็นคนที่ทำงานอยู่ในเหมืองเนี่ย ตัวเท่ามดอะค่ะ ถามว่าลึกขนาดนั้นเลยอะแบบ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาน้ำมันมาขังเนี่ย ระดับความลึกของน้ำเนี่ย มันมีผลกับสีของน้ำค่ะ แล้วทีนี้เหมืองเนี่ยพอเขาเลิกทำแล้วน้ำมันก็มาขังอยู่ในเหมืองใช่ไหมคะ เขาก็ขยับไปทำ พื้นที่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะ คือต่อเนื่องกัน ถ้าเขาระเบิดตรงนั้นเสร็จ ตรงนั้นก็จะมีน้ำขังอีก คาดว่าต่อไปก็คือ สระเนี่ยก็ คงจะมีความยาวที่มากขึ้น แต่อาจจะคดเคี้ยวตามพื้นที่สัมปทานของเขา ถามว่าสัมปทานตรงนั้น มีกี่เจ้าก็2เจ้าค่ะ2ฝั่ง ถ้าไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งมองมายังอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเห็นความสวยงามเหมือนกันไหม ไม่เหมือนค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะมองมาอาจจะไม่เห็นความสวยงามมาก แต่จะเห็นสีของน้ำอะไรปกติ แต่มาพอมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นหน้าผาหินเนี่ยค่ะ มองไปเนี่ยจะสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนะคะ ของเหมืองที่เราไปถ่ายมาเนี่ยค่ะ มาฝากเพื่อนๆในคลิปอีกทีหนึ่ง ติดตามกันในคลิปอีกทีนะคะ พอเราออกจากสระมรกตก็ถาม รู้สึกจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมั้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด เราก็ สงสัยนะว่าแต่เอ๊ะ หลบระเบิดยังไง เขาก็เลยบอกว่าช่วงตอนเย็นๆนะคะ ประมาณ 5 โมงเย็น เขาจะมีการระเบิดหิน ก็ถามว่าในโซนนั้นน่ะมีการระเบิดหินไหม ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าเขาคือเหมืองเนี่ยเขาขยับไปอีกหน่อยนึงอะค่ะ พอระเบิดปุ๊บ หินเนี่ยมันก็จะกระจายกระเด็นนะคะ กระเด็นมาฝั่งที่ทางที่เขาไม่ได้ระเบิดอะ มีบ้าง เขาก็เลยบอกว่า ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด ก็เลยไปคุยกับ <laughs> เจ้าของร้านก็ได้ เป็นเขาเรียกว่า <laughs> สนิทสนมกันเป็นเพื่อนกันไปเลยค่ะ เขาก็เล่าให้ฟัง เราก็แนะนำเขาว่า วิวสวยนะคะ น่าจะทำลานกางเต็นท์ แล้วก็ทำแบบมุมกาแฟตอนเช้าตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มันก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่า <laughs> เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันยังมีการระเบิดอยู่ ระเบิดหินบางส่วนอยู่ แล้วหินมันกระเด็นมา เขาก็เลยยังเกรงว่า นักท่องเที่ยวอ่ะจะยังไม่ค่อยได้รับความปลอดภัย แต่ก่อนระเบิดเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณแบบ ก็มีการแจ้งกันก่อนนะคะ จะมีสัญญาณมีเขาเรียกหวอหรืออะไรเนี่ยค่ะ ดัง พอระฆังดังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้อง หลบและปิด คือร้านก็จะปิดหน้าต่างปิดอะไรลงมา แต่ถามว่าถ้าหินมันกระเด็นมาโดนเนี่ย แล้วทางร้านทำยังไง ร้านก็เขาก็เลยบอกว่า <laughs> ถ้าเสียหาย <laughs> เดี๋ยวทางเหมืองเขาก็ มาซ่อมแซมให้มาชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่ถามว่าบ่อยไหมไม่บ่อยหรอกค่ะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่มากที่จะกระเด็นมาถึง เพราะว่าเขาขยับ ไปค่อนข้างไกลพอสมควร แต่ถามว่ายังได้ยินเสียงการโม่หิน ได้ยินเสียงการ ทำเหมืองอยู่ไหมยังได้ยินอยู่ค่ะ แต่ในโซนที่มันมีน้ำขังแล้วเนี่ย สวยมากจริงๆค่ะ เป็นสีเขียวมรกตเลยก็ถึงตั้งชื่อว่าสระมรกตค่ะ พอเราออกจากสระมรกตก็ ขับรถมาเรื่อยๆ ก็ยังตัดสินใจกับทีมงานอยู่ว่าจะไปไหนกันต่อ ก็คุยกันว่าผ่านไปทางภูตาหลอก่อน เราก็เลยแวะเข้าภูตาหลอก่อน ไปที่ถ้ำภูตาหลอเนี่ย บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าถ้าใครคิดจะไปเที่ยว แบบผจญภัยแบบถ้ำแบบธรรมชาติแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเขามีคำเตือนอะไรเราก็ ต้องเชื่อฟังอะค่ะ คือเราก่อนมาเราก็ศึกษาก่อน ศึกษาเส้นทาง ศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ไปติดต่อที่เทศบาลวังสวาบ เราก็ต้องไปติดต่อที่เทศบาลวังสวาบก่อน เราก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอ ไกด์ที่เขาจะนำทางไป ซึ่งเขาทำงานอยู่ในเทศบาลนั่นแหละค่ะ คือการจะเข้าไปชมถ้ำวังสวาบเนี่ย จะต้องมี คนพาไปค่ะ แล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้ำเขาอะปิดปากถ้ำอยู่ค่ะ คือทางเทศบาลปิดปากถ้ำไว้ เพราะว่าถ้าเปิดไว้ปกติเนี่ย เด็กวัยรุ่น แล้วก็ กลุ่มคนที่แบบ ไม่ดีอะค่ะ เขาก็จะเข้าไป ขีดเขียนไปทำลายหรือไปค้นหาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่ง ก็น่าจะมีคนเข้าไปแบบ ไม่ค่อยดีหลายๆคนนะคะ คือถ้ำเขาก็เลยปิดลงมาเองโดยธรรมชาติด้านในนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย มันยังมีส่วนที่ยังสำรวจไปไม่ถึง เขาก็เลยยังไม่ได้เข้าไปสำรวจ แต่ทีนี้เนื่องจากหน่วยงานเขายังไม่ได้ลงไปสำรวจ คนที่ไม่ได้เป็นหน่วยงาน คนที่คิดไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เข้าไปสำรวจกันเอง พอไปสำรวจกันเองเนี่ย คาดว่าคงจะไปหาอะไรไม่ดีอะค่ะ เขาก็เลยแบบ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่าง จะเรียกว่าธรรมชาติก็ได้ เขาก็เลยแบบ ปิดตัวเองค่ะ โดยการหินก็จะร่วงลงมาปิดปากทางเข้าในส่วนที่เขาหวงห้าม เขายังไม่อนุญาตให้เข้าไปนั่นแหละค่ะ ก็จะเหลือแค่บางส่วนด้านนอกที่เราสามารถเข้าไปชมได้ พอเราไปหาเทศบาลปุ๊บ ทางเทศบาลก็จัดเจ้าหน้าที่นะคะ มานำทาง แล้วก็เอาไฟเข้าไปให้เรา ก็คือในถ้ำน่ะมืดนะคะ ต้องมีไฟเข้าไปค่ะ แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ติดไฟเข้าไปอะไรเงี้ย อาจจะด้วยงบประมาณที่ทางเทศบาลเขายังมีไม่เพียงพอนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรวมทั้ง งบประมาณในการดูแลเรื่องฟืนเรื่องไฟอะค่ะ เขาก็จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ทีนี้ไฟโซลาร์เซลล์ถ้าสมมติไปติดตั้งเอาไว้เลยเนี่ย ถ้าอยู่ในถ้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้โดนแสงใช่ไหมคะ เมื่อไม่โดนแสงไฟมันก็ใช้ไม่ได้ แต่ถามว่า ตั้งแผงไว้ข้างนอก แล้วเอาไฟเข้าไปข้างในมันโอเคไหม แต่ทีนี้แบบเขาบอกว่าในถ้ำเนี่ยมันค่อนข้างอับชื้น แต่อากาศเข้าไปดูมาแล้วก็คืออากาศโอเคค่ะ หายใจได้ปกติ แต่อุณหภูมิที่มันอับชื้นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ไฟเนี่ยมันเป็นฝ้าข้างใน แล้วพอมันเป็นฝ้าเป็นไอน้ำอะค่ะข้างใน คือถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะใช้การไม่ได้ปกติอะค่ะ มันอายุการใช้งานก็ไม่นาน เขาก็เลยจำเป็นจะต้องแบบ ไม่ติดไฟ พอมีนักท่องเที่ยวหรือมาเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะเอาไฟเนี่ย เจ้าหน้าที่อะถึงจะเอาไฟเข้าไปติดตั้งไว้ให้ตามจุดต่างๆค่ะ นี่คือสาเหตุที่เราจะต้องติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ที่เทศบาลก่อน และอีกอย่างหนึ่งการไปติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยค่ะ เราก็เสียค่าไกด์ไม่มากค่ะ ที่มาเนี่ยคือเสียไปแค่300เงินส่วนนี้เข้าเทศบาลนะคะ เป็นการบำรุงรักษา เพราะว่างบประมาณลงมาในท้องถิ่นเนี่ย ถามว่าเยอะไหม ต่อปีเนี่ย เท่าที่เราสอบถามก็คือ เก็บจากรายได้ในเขตเทศบาลเองแล้วเนี่ย รวมทั้งงบประมาณจากทางหลวงทางราชการลงมาเนี่ย ปีหนึ่งอะประมาณ10ล้านบาท 10ล้านบาทเนี่ย <laughs> ถือว่าไม่เยอะไม่มากจริงๆค่ะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเจ้าหน้าที่ค่าบริหารจัดการ หรือ ค่าที่จะเอาไป ดูแลรักษา ส่วนต่างๆในเขตเทศบาล อาจจะเป็นถนนหนทางหรือสาธารณูปโภคเนี่ย ถือว่า10ล้านบาทนี่ถือว่าไม่เยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเรามาท่องเที่ยวนะคะ ในเขต อำเภอภูผาม่านเนี่ย ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ก็ติดต่อเถอะค่ะ เป็นการช่วย แบ่งเบาภาระของทางราชการนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ ถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ย300ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ แล้ว ถ้าลงไปเที่ยวลงไปดูในถ้ำเนี่ย ถามว่าคุ้มไหมคุ้มค่ะ เรียกว่าเป็นโถงถ้ำที่ ใหญ่มาก เรียกว่า ทางเทศบาลเนี่ยเคยทดลอง พาคณะนักเรียนนะคะ ประมาณ2รถบัสหรือ3รถบัส น่าจะเป็น100คนน่ะ เข้าไปในนั้นเนี่ยได้สบาย เด็กๆเนี่ยเข้าไปใน100คนเนี่ยคือวิ่งเล่นกันได้สบายละค่ะ แต่ถ้าเข้าไปมากกว่านั้นได้ไหม จากการที่ลงไปสำรวจมาก็คือ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย 200-300 คน พอดีไม่ใช่พอดีอ่ะยังเหลือพื้นที่อีกเยอะอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค้างคาวเนี่ย มีเข้าไปอาศัยอยู่ไม่มาก นิดหน่อยประปรายเพราะฉะนั้นแล้วรับรองได้ว่าอากาศเนี่ยเรื่องอากาศไม่อับไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ไม่ถามว่าอับชื้นไหมมันก็อับชื้นเป็นตามธรรมดาของถ้ำนะคะ และที่สำคัญก็คือจะมีน้ำเนี่ยหยดลงมาจากหินย้อยเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเดินเข้าไปข้างในเนี่ย สภาพบรรยากาศประมาณเหมือนกับว่า ฝนตกปล่อยๆอะค่ะแต่ปล่อยๆนั้นมันคือเยอะไป จะน้อยกว่าฝนตกปล่อยๆนิดนึง คือจะมีน้ำหยดจากหินย้อยเนี่ยลงมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็แบบ ถามว่าอุณหภูมิร้อนไหมไม่ร้อนค่ะแต่ว่า เอ้ยไม่มันเย็นๆน่ะแต่ว่าร้อนไหมมันก็มีความร้อนนิดๆมันเย็นแบบร้อนๆบรรยายไม่ถูกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าร้อนแบบ เราอยู่กลางแดดอะไรอย่างนี้นะคะ มันมีความเย็นจากน้ำที่มันหยดลงมาจากหินย้อยแล้วก็ อุณหภูมิคือเหมือนกับอับมากไหมไม่อับมาก แต่บรรยากาศข้างใน มันจะมีพวกหินควอตซ์ หิน หินปูนหินแกรนิต มีเขาเรียกว่าในนั้นเนี่ยมีแร่ธาตุสำคัญเนี่ยหลายอย่าง ทางหน่วยงานราชการเขาก็เลยจำเป็นต้องปิดเอาไว้ ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แบบอยู่ฟังกันเดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศที่เที่ยวต่างๆในภูผาม่านเนี่ยไปฝากอีกเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปที่เราไปชมถ้ำภูตาหลอเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงในคลิป ในช่องให้เพื่อนๆเข้ามาชมความงามกันอีกครั้งนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนช่วงปีใหม่ หรือช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ย แนะนำให้ลองมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นดูนะคะ นอกจากอำเภอภูผาม่านแล้วเนี่ยยังมีอำเภอที่น่าเที่ยวอีกหลายอำเภอแต่วันนี้เรานำเสนอ อำเภอภูผาม่านก่อนนะคะ รับรองค่ะมาแล้วติดใจแน่นอนโดยเฉพาะวันนี้เรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรามาเก็บบรรยากาศที่บ้านสวนริมธาร เป็นน้ำผุดโดยธรรมชาติผุดแบบไหนผุดแบบชนิดที่ว่าเป็นน้ำตกได้เลยค่ะแต่เป็นน้ำตกที่ ระดับน้ำไม่ลึกนะคะไม่ลึก แล้วก็สวยงามค่ะ แล้วเป็นธรรมชาติมาก เป็นน้ำแร่ เรามาอาบน้ำแร่ของทางภาคอีสานดูนะคะ เคยไปอาบน้ำแร่ที่เชียงใหม่ที่ทางภาคเหนือกันใช่ไหมคะเขาเรียกว่าไปอาบน้ำแร่จากน้ำพุร้อน แต่คราวนี้ลองมาอาบน้ำแร่แบบทางภาคอีสานดูค่ะ เขาเรียกว่าน้ำผุดอะค่ะ ลองอาบดูแล้วโอเคค่ะ เมื่อวานนี้ไปอีกที่หนึ่ง ไปอาบน้ำแล้วรู้สึกแสบผิว แต่วันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมาที่บ้านสวนริมธาร มาอาบน้ำผุดเนี่ยค่ะ โอเคเลยค่ะ แบบไอ้ที่แบบเราแสบจนแดงเนี่ยมาอาบน้ำผุดเนี่ยหายค่ะ แล้วเรารู้สึกโอเคเลย ไม่แสบไม่ร้อนไม่แสบเลย เรียกว่าวารีบำบัดเลยค่ะ วันนี้เป็นการทดลอง <laughs> ไลฟ์สดครั้งแรก <laughs> ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดเรื่อยๆละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เนี่ยดูสิคะเนี่ย ออกจากไลฟ์ยังออกไม่เป็น <laughs> ทำยังไงจบโอเค